ยังไงใครเอาไปอย่างนี้ก็ทำ
ครับ
คล่องคอไปโอ้นี่หลวงพ่อมากับเราเนาะ
อืม
พระมากับเราเนาะ
อืม
เราจะไปทำชั่วช้า สารเลวก็นึกอายพระ
ครับ
สะดุ้งตัวกลัวบาป
อืม
เพราะพระอยู่กับคอเราพระอยู่ในกระเป๋าเรา
ครับ
มันเตือนใจไม่ให้ไปทำสิ่งที่ชั่ว
อืมครับ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้
ครับ
ครับ
มึงเข้าใจไหมนี่
แต่ถ้าคนเอาไปเข้าใจผิดหลวงพ่อเคยเรียกมาสั่งสอนว่ามันไม่ใช่เอาไปเพื่อที่จะไปทำอะไรเป็นเวทมนต์คาถาไป ทำแล้วจะไม่ตายจะรอดอันตรายต่างๆโดยที่ตัวเองอาจจะทำผิดศีลธรรมอย่างที่ว่า
กูไม่เคยบอกมันหรอกมันมาไม่ใช่คนสองคนวันหนึ่งไม่รู้มาจากไหนเต็มมือฝ่ามัวดินจะไปนั่งอธิบายมันฟังอะไรหวาดไหวแต่ยืนตีหัวนี่ก็จะตัวไม่รอดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ที่ทำอยู่ที่วันนี้เคยได้เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากมหาเถรสมาคมหรือจาก พระสงฆ์ต่างๆว่าที่หลวงพ่อทำนี่ถูกหรือไม่ถูก เคยได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาจากมหาเถรสมาคมไหมครับ?